ไอหมอนี่มันทำเป็นไขสือ
แควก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 
โอ้ย
อุ้ยไก่แม่ฟังเต็มอะไรหรอ
เดี๋ยวพี่เต้
ตาตัวเองไปไหนอ่ะไม่เคยปั่น
เฮ้ยเอา
เอา
กายตายได้ไง
นี่ไงกายเพิ่งบอกอยู่ว่ากายเป็นแคนาเดียน
100%
เดี๋ยวนะแล้วพี่ 100% ได้ยังไงอ่ะถ้าสมมติกายเป็นแคนาเดียนก็ต้องเป็นวิเสมดิ พี่เสมก็แกล้งนัว
เดี๋ยวตาย ไม่กล้ามันไม่ได้โดนหัวตายไม่ใช่หรอ
ไม่กล้าโดนโหวตตายตายตะกี้แต่ว่ากายตายตานี้ไง
ใช่
พี่เสมนัวพี่เสมนัวแคนาเดียน
ผม
ไม่จริงผมยังไม่รู้เลยผมเอาเดี๋ยวผมพูดก่อนเดี๋ยวตา
ปกติแล้วอะ
ที่พูดก่อนก็ได้
เป็นแบบ ต่อไปพี่บ่วงเป็นนะพี่บ่วงจะพูดอย่างนี้เว้ย
เอางี้นะ
อ้าวกายตายเหรอ
เอางี้นะพี่เสี่ยงเลยแล้วกันถ้าสมมุติว่ามี assassin พี่ก็ตายพี่เป็น sheriff แล้วตาต่อไปพี่จะไปยิงกิฟโอเคปะตายไปด้วยกันพี่เป็น sheriff ยิงมาเลย assassin ยิงมาเลย assassin ยิงมาเลยมาดิ
มาเป็นที่ไหนล่ะขออนุญาต
เอางี้นะถ้าพี่หัวไม่เป็นรูตาต่อไปกิฟหัวเป็นรูเอาแค่นี้แหละ พยายามจะโบยกันแบบนี้มันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งไปอ่ะ มาวัดกันดีกว่า
เราโหวต
วัดกันดีกว่าว่าใครเร็วกัน
ประมาท
ไอเจมมันนัวพวกเราทุกคนเมื่อกี้
เดี๋ยว
ไอเจมมันนัว
ไม่
มันบอกมีแต่คนอายุเป็นร้อยเลย
โอ้ถ้าแบบนี้ได้ไง
พี่เจมเป็นโดโด้
ถามจริง
พี่เจมเป็นโดโด้
ไอเดี๋ยวไอเจมกูเสียใจอย่าทำเจม
สบประมาทอะเจม
จบแล้วพี่เจมเป็นโดโด้
ถ้าพี่ตายพี่บ่วงฆ่านะจำไว้
เอาแน่นอนอยู่แล้วพี่เป็น sheriff ไอ้กิฟอยู่ไหน มีใครเห็นกิฟบ้างครับ ผมรอแล้ว
เดี๋ยวพี่บ่วงใบผมอีกแล้ว
ไม่ได้ใบพี่เป็น sheriff
อะไรหรอ
กิฟมันซ่อนเหรอกิฟมันซ่อน
เป็นยังไง เฮ้ยนก
ไม่ใช่คนนี้
อะไร
ใช่ก็พอจบไอ้รอบแรกอะมาเกิดพร้อมแพทด้วยแพทเดินมากูเป็น mimic
พอใจยังพอใจยัง
เกิดขึ้น
พอใจยัง คิดจะโบยอย่างนั้นเหรอ
ช่างกลตัวจริง
ศพคนนี้ก็ยืนมองศพนะ
พี่เต้มานับ1987ใส่ผมตกใจว่าพี่เต้เป็นเป็ด
เขาอยู่ไหนกัน
นั่นน่ะสิเขาอยู่ตรงไหน
อยู่ร้านน้ำหมูร้านน้ำหมู
เจอทำ quest กัน เดี๋ยว เฮ้ยทำไม quest มันตรง เมื่อกี้ตรงนี้มันไม่ขึ้นนะ เฮ้ยเจอของด้วย
ครับนี่คนนี้
พี่บ่วงสีอะไรอ่ะ
ที่สีเหลือง
อุ้ย สีเหลืองคืออะไรอ่ะ
ได้พี่สีเหลืองได้
อ๋อสีเหลืองก็ได้เหรอ เดี๋ยวพี่บ่วง สีเหลืองอะไรไม่สีขาวเลยโอ้โหแล้วพี่ลี่อิ่มเลยสองศพ พี่ลี่อิ่มสองศพเลย ดู โอ้โหกินนิ่มพี่ลี่กินนิ่ม อร่อยคูณสอง โอ้ย อิ่มแน่สุขกายสบายใจนอนหลับฝันดีแล้ว แม่งเอ้ย
ไม่มีพื้นที่ให้แบบว่าโกหกกันบ้างเลยเหรอ
ออกสื่อไม่ได้พี่
เดี๋ยว
นี่ไง
มีจริงมีจริง
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ sheriff หรอ
ไม่พี่เบสบอกตอนแรกตายหนึ่ง
พี่หายแวบ
ค่อยยิงสองใช่ป่ะพี่เบส
ตายนานมากตายเร็วมาก
ไม่หนึ่งก่อนแล้วค่อยสองใช่ไหมพี่หรือสองเลย
พี่เห็นแบบเห็นเป็นสองเลยอ่ะ
เป็นมือปืนหรือเปล่าแต่เขาเรียกว่านะ sheriff เหรอ
อาจจะเป็น sheriff เพราะว่า
พี่วัยรุ่นทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
อาจจะแค้นที่พี่บ่วงใบไม่หยุดเลยก็เลยเอาโดนสักหน่อยหนึ่งนะหรือเปล่า
ใช่เหรอ
รุ่นคึกคะนองอีกแล้วเนี่ย
มีภาพ
คือแบบเริ่มมากดกูดามาทีแรกกดปุ๊บไม่เจอพอกดทีสองเจอเลย
แต่ว่าเอฟอะ บอกว่าเอฟ
เอฟยังไง
โอ้โหได้ไปสองศพแล้ว
พี่กิ๊ฟสงสัยเอฟนะ
ไม่แล้วคือพี่ทำ quest ด้วยกัน พี่ถามเอฟว่าเอฟมาทำอะไรแถวนี้เอฟบอกว่าเอฟกำลังหาคนฆ่าพูดอย่างเงี้ย
กายแล้วกายจะมาเล่าเรื่องนั้นให้
มันเป็นโดโด้อย่าเอฟเป็นโดโด้
เดี๋ยวไว้ไปกินเบียร์กันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เอ๊ะตอนนี้มันไม่มี mimic เหรอ
เอาแล้วทำไมกายไม่เล่าเมื่อกี้เนี่ย
มันออกสื่อไม่ได้พี่ ว่าแต่ฟัง ไม่ผมพี่เต้เป็นคนดีเอางี้ดีกว่า
ใช่เพราะว่าแกขัดจรวดในซอกมันเปื้อน
ผมก็เป็นคนดีพี่เต้
กายยังไม่ได้ฟังเรื่อง
อุ้ยตายไหมเนี่ย
ไว้เจอกัน
เฮ้ยตายด้วยตายด้วย โอ้โหเกมนี้จบอย่างไว
แน่ๆเลยดูทรง
จบ
โอ้โหไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวมา เดี๋ยวทั้งพี่เต้ทั้งพี่แทนเลยเหรอทั้งพี่เต้ทั้งพี่แทนเลยเหรอรอบตัวผมมีแต่คนไม่ดีพี่คิดมา
มึงเกือบไล่กายเลยกระดิ่งไม่สั่นเลยกาย
พี่เต้รู้
แม่งเอ้ยยังไม่ได้ฆ่ากายเลยเมื่อกี้
เอาเดี๋ยวแล้ว
ไอ้เหี้ยกำลังจะเล่าเรื่องเลยนิดเดียว
นั่นน่ะสิ
คือผมมาเป็นนักสืบด้วยแล้วผม
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้แม่งขึ้นว่า ฆ่ากายเพื่อรับโบนัสได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย กำลังจะเริ่มเล่าเรื่องเลย
ขอโทษทีครับ
ใจร้ายมากเลย
พี่เอกพี่ไม่ชอบบ้านเฉลยไป
แล้วพี่ทำอะไรผิด
ไม่ได้รักกันเลยอ่ะ
พี่เส
เดี๋ยวพี่เอก
ไม่บอกรัก
พี่เอกเป็นจริงเหรอพี่เอกเป็น sheriff จริงเหรอ
บอกรักกันเลยนะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
ใจอ่ะ
พี่เป็น sheriff เลยเนี่ยพี่ลี่มาพี่ลี่เป็นอีแรงแล้วพี่ลี่ก็บอกว่า พี่เอกผมเป็นอีแรงแล้วผมก็บอกพี่ลี่ว่าพี่ลี่ไปหาคนมาใครสงสัยใครเป็นเป็ดอ่ะผมจะไปฆ่าให้ แล้วพี่ลี่ก็กินอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่บ่วงมาผมถามพี่บ่วงเป็นอะไรพี่บ่วงเป็นสีเหลือง
อะไร
เป็นสีเหลือง
อ้าว yellow what the fuck
ตัวแตกคู่แล้วพี่ลี่อิ่มสองเลย
บอก role ตัวเองเดี๋ยว assassin มันเป่าหัว
อ๋อพี่เบสหาศพไม่เจอเพราะว่าพี่ลี่กินไปแล้ว
เออแม่ง เดินกันให้ควัก
มาสองใจหนึ่ง